ชั้นรถทามิยาเนี่ยนะ โอ้นึกถึงตอนเป็นเด็กเลยเห็นแล้ว ตอนตอนเป็นเด็กเล่นอย่างเงี้ยรถทามิยานะ แล้ววันนี้เรากำลังจะไปดูกล้อง GoPro ตัวใหม่นะ หลังจากที่ GoPro เจ็ด hang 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 มีปัญหาเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวร้อนตัดร้อนตัดนะ ก็วันนี้ ได้เลิกดีเดี๋ยวไปลองดูว่ามีอะไรมั่ง มากับพี่สาวอะ
สับขาไม่เที่ยง
อืม เอาดิ คนไอทีแม่งเยอะมาก ไปไหนวะ ไปตรงไหน ไอเนี่ยใช้ดีมากเลยผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อเนี่ย
มี
มี่อะไรเนี่ย
เสี่ยวมี่
ที่บ้านใช้ที่บ้านใช้หลายตัวมากเออ
เออใช่เดี๋ยวนี้ไม่จริงๆแล้วมันมีหลายเป็นหลายยี่ห้อที่มาขายในช็อป
อ่า อ่า
มี ตอนนี้
ไลท์อ๋อ
เขาก็คัด นี่ใช่ป่ะ
อุ๊ย พี เอส ห้า เปลี่ยนได้ไหมตุ้มเอาอันนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่บริเวณร้านเอ่อชั้นสองโรบินสันลาดกระบังนะ ร้านชื่อร้านไลฟ์ไลฟ์ที่แปลว่าชีวิต เออ
ครีเอเตอร์
ตัวนี้นะครับ
หนูไม่แน่ใจว่าเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงดีคะ
อืม
มันแถมใบกล้อง
อ๋อนี่
อันนี้คือแท้ของมันเลยใช่ไหม
ติดต่อมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
อะไรแถมใช่ไหม แถม หรือว่าแถมตัวนี้
อันนี้ข้างในมันมีอยู่แล้วค่ะมากับเครื่องอ่ะหนึ่งก้อน
มากับเครื่องมีอยู่ก้อนหนึ่ง
อันนี้ก็หนึ่งก้อน
อืม ไอในชุดนี้มันมีอะไรบ้าง
มันก็จะมีตัวเนี่ยมีตัวมีเดียบอท มีตัวไฟให้แล้วก็มีขาตัวนี้ให้
อ๋อแล้วไอตัวไหนนะ
กล้องมีให้อยู่แล้วค่ะ
ไม่ไอตัวนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะทั้งเซ็ตเลย
อ๋อ คือคือจบเลยตัวเดียว อยู่เท่าไหร่ใช่ไหม
อันนี้ตอนนี้เหลือสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองหนึ่งเก้าร้อย
อ๋อ
ราคาเต็มมันสองหก
เวลามีปัญหาความร้อน อะไรไหมพี่
ความร้อนหมายถึงลูกค้าจะใช้ใช้ต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
คือผมอะใช้ GoPro เจ็ดอยู่ตอนนี้มันน็อกไปแล้ว คือ
จริงๆแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งอ่ะมันไม่เกินสี่สิบนาทีนะ
ไม่คือไม่นี่ไม่ถึงสี่สิบนาที ไปสักพักมันขึ้นว่า repair
อ๋อไม่
แล้วมันก็ตัดเลย
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าด้วยแบตเตอรี่ที่มันใหม่ของมันอะอันเนี้ยมันทนร้อนทนเย็นอยู่แล้วลูกค้ามันจะไม่ร้อน
อืม อืม
เครื่องมันจะทำงานปกติ
ผมอะอ่านมาเพราะเขาบอกว่าตัวเนี้ยเอ่อตั้งแต่ตัวสิบขึ้นมามันแก้ไขตัวบอร์ด
ใช่ไม่ให้ร้อน
คือว่าเออไม่ให้ร้อนแล้วไงเออ แล้วแล้วที่นี่รับเช็คไหมฮะ
รับอะไรนะคะ
<laughs> รับเช็คไหมครับ
ไม่เอา
GoPro เจ็ดอยากเอามาเช็คเลยกัน อยู่เท่าไหร่ฮะ
อ่าถ้ารุ่นนี้จะเป็นหนึ่งจอยค่ะมันจะหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยถูกไม่แพง
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นใส่ใส่แผ่นนะ
แต่ตอนนี้คือมันมีสองสองรุ่นเหรอ
รุ่นใส่แผ่นกับรุ่นไม่ใส่แผ่นถ้าไม่ใส่มันจะหมื่นห้าหกร้อยเก้าสิบ
ก็พวกนั้นจะซื้อเหมือนซื้อเกมผ่านแอปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะโหลดโหลดเอาแต่อันนี้ก็คือลูกค้าซื้อแผ่นก็ได้หรือว่าโหลดเอาก็ได้
อืม อันนี้เยอะแล้วนะของ
ตอนนี้มีเหลือสี่ตัวสี่ตัวที่ลูกค้าเห็นเลยข้างหน้าสองแล้วตรงนี้สอง
อ๋อนี่คือของที่ที่มีอยู่เลยในร้านเลย
ใช่ค่ะ
โหเจ๋งเจ๋ง โอ้ตอนนั้นน่ะมันไม่มีของแล้วแม่งขายกันห้าหมื่นบ้าไปแล้ว
resale ค่ะ
เออแม่งบ้าไปแล้ว
ถ้ากดไม่ทันก็โดนราคา resale ไป
แล้วตอนนี้ไอ้พวกนั้นน่ะ โดนเนี่ยเออร้องแล้วต้องเอากลับมาขายขาดทุน เออ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเพิ่งซื้อตัวนี้ไป
แล้วลูกค้าต้องเก็บใบเสร็จไหมคะ
เสียงดีมาก
เวลา
คือเวลาเราขี่มอไซค์อ่ะเราต้องการ เอ่ออะไรที่มันพกได้ง่ายๆเนาะแล้วเราก็มาได้ตัวเนี้ยเป็น เจ บี แอล เป็นตัว
ได้ค่ะลูกต่อแต่ว่า
เออเป็นตัวโกสาม
เพราะว่ามันจะมีอ่า
คือ แล้วแต่ที่บางที่ก็เก้าร้อยลดราคาอยู่บางที่ก็พันกว่าบาทแต่บอกเลยว่า
จะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานเวลาเคลม
เสียงเกินตัวสำหรับเหมาะที่จะแบบไปแคมป์ไปอะไรอย่างเงี้ยคือ ตัวแค่เนี้ยไม่ต้องพกตัวขนาดนี้หรอกเราขี่มอไซค์ใช่ป่ะเราพกตัวแค่นี้แบบเฮ้ยโอเคมากเลย
ตอนนี้
เสียงมันดีมากเออ
มีอะไรบ้างคะ
มีโดรน
ก็จะมีตัว
โดรนก็มีเออโดรนก็มี
ถ้าสามโหมด ก็จะมีมีอย่างอันเนี้ยอันนี้โอันนี้เป็นไฟอันนี้
อยากได้
อันนี้เหมือนเป็นไม้
พี เอส ห้า
ต่อมันแล้วก็มีฝาคนเลยบอก ฝนมันตกหรือเปล่า
ตอนนี้จัดโปรอะไรอยู่ไหมฮะตอนนี้
โปรโมชั่นลดราคาอยู่ค่ะ
ก็คือตัวนี้ลดราคาอยู่ที่
อ่าจากสองหมื่นหกเหลือสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
ก็คือได้ทั้งชุดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่แล้วก็แถมนี้ด้วยปะ
แถมแบบหนึ่ง
แถมแบตด้วยอืม
ขออนุญาตนะ
โอเคครับผม ตัวสั่น
ที่บ้านมีแต่ตัวเนี่ย
คือไม่ต้องพกตัวขนาดนี้ เสียงตัวแค่นี้คือไปไหนมอ
อ๋อเจ บี แอล
เออเราไปไหนเราพกใส่มอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะแต่พอเรามาเล่นตัวนี้ปุ๊บเฮ้ย
อ่า ที่ซื้อมาเท่าไหร่
ตุ้มมันซื้อมาเท่าไหร่ว่า ต้องต้องถามตุ้มดูแต่ว่าพกไปใช้แล้วดีมากคือเสียงแม่งเกินตัวถ้าอยากฟังไม่รู้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลิงก์ให้ลูกค้ากด
เสียงดีมาก
confirm การสมัครสมัคร
test เสียงให้ดูได้ไหมได้
เดี๋ยวที่ผูกกับ อีเมล
ตุ้มซื้อมาเท่าไหร่ใครซื้อมารุ่นเนี้ย
ตุ้มตุ้มซื้อ
ผ่อนรวมได้นะคะ
พันสองเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เก้าพัน
ก็นี่แหละลดราคา โคตรดี ลองฟังเสียงได้ลองเลย
ที่ที่บ้านมีของรุ่นแบบเนี้ยมียี่ห้อเนี้ยแต่ไม่รู้รุ่นไหน
เรานั่งกินอะไรเล่นๆนะกับเพื่อนเรา บนโต๊ะกินข้าวที่ว่าไปสั่งอะไรกินเปิดวางบนโต๊ะแล้วเปิดจบ
ถ้ากลัวหายก็ห้อยกระเป๋า
คือเสียงแม่ง เออเสียงแค่นี้แหละโอเคแล้วแล้วมันเสียงมันดี
อันนี้ยังไม่ได้รับเป็นข้อมูลค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะมีเมลเข้าไปใน
เรียบร้อยแล้ว ป้ายยาเรียบร้อย
เสียเสียตังค์เรียบร้อย
เสียตังค์แล้วเรียบร้อยแล้วสิบเอ็ดมาแล้ว
ตัวลูกค้ากด
หนึ่งตัวค่ะ จัดไป
ไป
หนึ่งตัวค่ะ
เฮ้ย ไหนบอกลองดูเฉยๆไง ป้ายยาเรียบร้อย
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี
เปลี่ยนเยอะค่ะ เปลี่ยนมือ
ให้เขาแค่ให้ลองฟังเอาเลยเหรอ
แหมตั้งใจป้ายยาทั้งที
ไม่ใช่คือแค่พูดว่ามันดีเออพูดให้ฟังเฉยว่าตัวแค่เนี้ยมันเกินตัวเพราะใช้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ได้ไปใช้ไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูให้ทาง
อืมอันนี้ลูกชายอยากได้เนี่ย
อืม
การมินพวกเนี้ยเออ เดี๋ยวนี้ปากกาอะไร iPad ดูราคาครับ เห็นไหม
จริงๆมันไม่ได้ต่าง
เดี๋ยวมันไม่โฟกัส เดี๋ยวให้ดูนะปากกา iPad ปากกาเฉยๆจำไว้ถ้า iPad คุณมีปากกาอย่าทำมันหายเป็นอันขาด สามหกศูนย์
พันห้า ตังแน่ ขอเดินไปดูช็อปมีด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้ออะไรมีด
เดินไปดู
อ๋อเดี๋ยวดู อ๋อมีกล่องนี้ให้เลย ว้าว
ตรวจเช็คได้เลยนะครับผม
โอเคครับ
พี่หมอลืมสแกนหรือเปล่า
ไม่มีอะไรนะพี่ไม่ได้ขโมยอะไรนะ
เอาไว้ว่าเขาลืม
<laughs> อะไรอ่ะเดินออกจากร้านเสียงเตือน
พี่ตรวจมือเช็คได้เลยนะครับ
นะครับ โอเคโอเคเป็นละ
อันนี้เป็นตัวขากล้องครับ
นี่คือขากล้อง
ใช่ครับ
คือเอาจริงๆถ้าเราจะถ่ายวอปหรือถ่ายอะไรก็ตัวเดียวจบนะ
ใช่ครับผม
ไม่ต้องมาถือ เอ เอ็กซ์ สี่สาม แล้ว
จริงๆไอ้ตัวพวกนี้มันมันลุยกว่า
อืมใช่
ใช่
ตัวมันเล็กกว่ามันคล่องตัวกว่า
สะดวก
อันนี้คือแฟลช
ครับผมใช่
โอ้มีไฟอุปกรณ์มาพร้อม
ใช่เป็นไฟได้เลย
ก็คือเปิด คือสว่างนะเนี่ย
อืม
สว่างมากเออกันเลยใช่ไหมครับตั้งค่าจากโรงงาน
มันเปลี่ยนไปแค่พวก body up สเปค
อืมมี
up แบตเตอรี่พวกนี้ค่ะ
มีกันลมแถมมาให้อ๋อใส่ตัวเคส
ไม่ให้ลมมันเข้า
งอ โคตรเท่
ใส่ได้ไหม
เฮ้ย โอเคสวยสวยสวยอยู่ไม่ได้อ๋อ
ดี
ไอซีเข้าใจแล้ว
ครบแล้วนะอุปกรณ์
ไม่ถ้าเกิดเรามาซื้อแยกเลยแม่งคงจะเยอะนะ
มีรีโมทก็สองพันกว่าบาทถ้าซื้อแยก
เยอะกว่า
อันนี้เท่าไหร่นะ
ไฟแยกอันนี้ก็แยกถ้ามีมีแต่หมดมันประมาณสองพันกว่าบาท
โอ้โห
อันนี้ก็พันกว่าบาท
เออ
อันนี้มันห้าพันเก้าอะค่ะขามันอะ
เหรอ
ขาแยก
เอออ่ะ จำไว้สิ้นเดือนนี้ <laughs> หมดเขตแล้วหมดเขตสิ้นเดือนนี้ไลฟ์ทุกสาขานะ
ได้ค่ะ
ไลฟ์ทุกสาขานะฮะโอ้โหราคา
หรือทักมาก่อนก็ได้ค่ะทักมาถามไม่แน่ใจหนูคุยกับลูกค้าหรือว่าคุณผู้หญิง
คุยคุยคุยกับคุณแม่บ้านนะ
อ๋อ อ่าใครถือเลย ระวัง เรียบร้อยค่ะไม่มีปัญหาอะไรทักหนูมาในไลน์ก็ได้
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับผม
มีของแถมอีก
ขอบคุณนะคะ
สวัสดี
ไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ของแถมเนี่ย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ไปไหนต่อ กลับเลยป่ะหรือว่าอะไร
ไม่รู้ จะกลับเลยหรือว่าจะอะไรตุ้ม
นะจะเดินอะไรป่ะ
ไม่เดินแล้วได้แล้ว
เดิน แล้วแต่แกนะแล้วแต่แกนะ
ได้
เออ
ได้แล้วไม่เดินแล้ว
ผ่านวิคาเมล่าอีกแล้ว แต่วันนี้โดนใครป้ายยาครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะแค่บอกให้ฟังลองฟังเสียงดูเฉยๆ
เรา
แค่ดนตรีขึ้นเอาเลย
เราไม่เราน้อยหน้าคนอื่นไม่ได้
สุดยอดอ่ะแค่แค่เสียงดนตรีขึ้นปุ๊บ ยังไงพี่
เราเป็นคนตัดสินใจเร็ว
เอาเลย
เออเป็นคนตัดสินใจเร็ว ไม่ได้ไม่ได้วู่วาม
โอ้โห ไม่ได้พูดวามนะ
ถ้าอยู่คุณเสียตังค์อีกแน่ๆใช่ไหม
ฮะ ก็โปรโมชั่นฮะ GoPro สิบเอ็ด อย่างที่บอกว่าถึงสิ้นเดือนนี้นะแล้วก็ โอ้ถ้าไปซื้อแยกอะโคตรแพงเลย
ขาดยาสระผมสบู่อะไรป่ะ
ถ้าไปซื้อแยกก็คือแต่ละชิ้นนี่แพงมากแต่นี่อยู่ใน
ถามไหม
อยู่ในกล่องเซตเดียวก็อยู่ที่สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยถ้าทั้งเซตเนี้ยก็คือไม่ต้องซื้ออะไรแยกแล้วมาครบนี้แถมแบตด้วยอีกหนึ่งก้อน สิ้นเดือนนี้เท่านั้นเออ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวากาชับปองนิด
กาชาเหรอ กาชาเหรอ
กาชับปองนิดนึงว่ามีอะไรน่าสนใจไหม
เออ มาดิ โอ้โหย้อนไปกันนะ สุ่มกาชา
รูปนี้น่ารัก
อ๋อนี่กำลังฮิตเลยดิ
เหรอไม่รู้
กำลังฮิต เป็น
โอ้ทันสมัยนะอยากรู้ด้วยเขาฮิตอะไร
ซีกับเอมี่
นี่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 นอนอยู่นี่เออนอนอยู่นี่
นอนอยู่
อืม เหรียญละห้าสิบ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยใช่ป่ะสองเหรียญ อันนี้เราลองดู
เอาเอาเหรียญกลับบ้านได้ปะ
เขาก็ไม่ได้ห้ามนะเอาวันพีชไหม
ไม่เอา อันนี้อ้าวไม่ใช่ตู้นี้
ไหนแกจะเอาอะไรอันนี้เหรอ
อันนี้เออ
แกดูในตู้มีเปล่ามีอะไรเปล่า เนซึโกะอยู่ตรงไหน
เขย่าก่อนได้ไหม
เออ หมุนหมุนหมุน มาแล้ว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 เปิดเปิดเปิดแล้ว ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ได้ไร
ใครอ่ะอุ้ยเอ๊ะใช่ไหม ใช่ไหมนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใช่ มันชื่ออะไรนะพระเอกอะมันชื่ออะไร เออพระเอกมันชื่ออะไร เออผมลืมชื่อมันแล้ว คันจูโร่เออได้คันจูโร่ไปเฮ้ยได้คันจูโร่ไป ไม่ได้น้องสาวได้พี่ชายมาแทน
ได้พระเอก
นะ
ดาบพิฆาตอสูรน่ะ ได้พระเอกมาเลย <laughs> แจมแจม โอ้มากระดวงจริงไว้แม่บ้านเรา อืม
แต่ว่าของเราคือหนูไง ในหนัง
ถ้าถ้าถ้านี่เราซื้อเขาก็คืออยู่ที่หกร้อย
ร้อยเท่าไหร่วะแป๊บนึงนะ
เอ้ยไม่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 เป็นไรก็ประมาณหกร้อยกว่าบาท
ใช
แล้วก็ได้ป๊อปคอร์นได้น้ำกินด้วย
่ ใช่
อ๋อนึกว่าซื้อแค่แค่แค่ตัวนี้
ไม่ได้เลย
เออ
ร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบโอเค
มันมันต้องสะสมไง
เอาไปสะสมที่บ้าน
ของ ของต้องมี
ของต้องมีอีกอะ เบื่อคนรวยอย่างเลย ซื้อซื้ออะไรคือไม่คิดเลยของต้องมีซื้อเลยเออ
ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะ
อันนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้พระเอกด้วย
เออ
น้องสาวมาในตัวคาบไม้เคยเห็นปะ
อ๋อแต่เขาทำมาตัวนี้ตัวเดียวเรื่องเนี้ย
ฮะ
เขาทำ
มีมีมี
มี
มี
มีไหน
อยู่ในตู้อ่ะมี
มีด้วยเหรอ
มีแต่ว่าเราไม่ได้ไง เออ เราได้ตัวนี้ตัวเดียว ถ้าใครชอบพวกโมเดลทามิยาหรืออะไรที่นี่มีนะโรบินสันเอ่อ
ลาดกระบัง
โรบินสันลาดกระบัง มีทามิมีทามิยา Factory ด้วยนะถ้าใครหวนถึงอดีตเลยนะรถทามิยามีรางด้วยเว้ย เราไปในชั้นสาม โอเค เออถูกแล้วเนี่ยเออเนี่ย มาดูกล้องได้ของเล่นได้อะไรกลับไปเต็ม
ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลย ออกมาทั้งที
โรบินสันลาดกระบังโอเค ไปแล้วกลับบ้านแล้วอืมได้ GoPro เจ็ดได้เป็นหนี้แล้วกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค ไปแล้ว